ทัศนคติต่อชีวิตของ Sakura LE SSERAFIM ทำให้ bambam got7 ถึงกับต้องตั้งคำถามกับเธอว่าค่ายไฮให้เธอทำงานหนักแค่ไหน ความคิดและทัศนคติของพวกเขาช่างคล้ายกันจริงๆ Sakura LE SSERAFIM ปรากฏตัวในรายการ bamhouse รายการวาไรตี้โชว์ที่บ้านของ bambam got7 ซึ่งในแต่ละตอนแบมแบมและแขกรับเชิญของเขาจะมานั่งพูดคุยกันในบ้านของเขาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ในขณะที่แบมแบมเตรียมเบียร์ที่หมักไว้เป็นพิเศษให้พวกเขา ในตอนเริ่มต้นรายการแบมแบมได้แนะนำบ้านของเขา ซึ่งทำให้ซากุระทึ่งและบอกว่าที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านอย่างแท้จริงเลย ต่อมาแบมแบมแนะนำเบียร์ที่เขาหมักเองให้ซากุระลองชิม เธอบอกว่านี่เป็นการดื่มแอลกอฮอล์ต่อหน้ากล้องครั้งแรกของเธอเลยนะ ซากุระชมว่าเบียร์รสชาติดีมาก เมื่อแบมแบมถามว่าถ้าทำขายจะซื้อไหม เธอเลยถามหาส่วนลด แบมแบมจึงตอบว่างั้นผมให้ฟรีเลยละกันครับ เมื่อดื่มได้ครู่หนึ่งทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่าน่าจะมีวลีเท่ๆเอาไว้ใช้เวลาชนแก้วกัน แบมแบมจึงแนะนำอินโกจิ ซึ่งเป็นคำย่อมาจากคำว่า Life is hard ทำให้ซากุระหัวเราะและบอกว่ามันฟังแล้วเศร้าเกินไป จากนั้นแบมแบมก็แนะนำอินโกฮาหรือ Life is alone คราวนี้ซากุระบอกว่าทำไมทุกคำมันถึงได้เศร้าจังล่ะคะ เราต้องดื่มอย่างมีความสุขสิ แล้วทั้งคู่ก็พากันหัวเราะ แบมแบมจึงให้ซากุระลองแนะนำมาสักวลีหนึ่ง เธอบอกว่าเธอมีวลีหนึ่งที่แสดงถึงสไตล์ของเธอ วลีของซากุระก็คือ จำจุกจา หรือไว้ค่อยนอนตอนตาย แล้วทั้งคู่ก็พากันระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอีกครั้ง แบมแบมถามอย่างติดตลกว่าให้ให้เธอทำงานหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งซากุระบอกว่าเธอคิดแบบนั้นกับชีวิตโดยทั่วๆไปของเธอ ไม่เกี่ยวกับไฮเลยจริงๆ แบบเสียงสูงมากๆ เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่เฮฮามากๆ ซากุระยังพูดด้วยความประหลาดใจว่าตอนแรกที่ไฮยอมให้เธอมาออกรายการที่ต้องดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยแบบนี้เธอก็ยังงงๆอยู่เลยด้วยซ้ำ และในเทปนี้ของขวัญพิเศษที่แบมแบมเตรียมไว้ให้ซากุระก็คือขนมเค้กแสนสวยดูซากุระจะชอบมันมากๆเลย แฟนๆ สามารถไปรับชมรายการ bamhouse แบบเต็มๆ ได้ตามลิงก์ท้ายคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ